นี่เห็นนะเขาดูกันยังไงอ่ะ เขาบอกว่ามันจะต้องมีเสี้ยนต้องคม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 มันจะต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่แล้ว ขอบตัดเป็นลักษณะของการตัดฉีก นะตัดฉีกตัดฉีก นี่ นะ มันก็จะเกิด เนื้อปิ้นขึ้นใช่ไหม ตัดฉีกแล้วเนื้อจะปิ้นขึ้นใช่ไหม เนื้อปิ้นขึ้น ปิ้นขึ้นปิ้นขึ้น แล้วปิ้นขึ้นเกิดอะไร แท้กับไม่แท้มันดูยังไงนะ แท้กับไม่แท้มันดูยังไง เขาบอกว่าแท้เนี่ยนะ ราคามันหลักล้าน ไม่ต้องถึงหลักล้านหรอกนะเอามาสัก500,000ผมก็ไปแล้ว <laughs> เนี่ยเพื่อนๆสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจก็คือว่า วิธีการดู ของแท้นะครับ เวลามันปั๊มนะมันก็จะเกิด มันปิ้นขึ้นใช่ไหม มันเป็น เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นคมๆอย่างนี้ขึ้นใช่ไหม เนี่ย ขอบข้างมันน่ะ นะขอบข้างมันจะปิ้นขึ้นใช่ไหม และที่สำคัญคืออะไร เห็นไหม เห็นเป็นลักษณะเวลาเขาตัดไปแล้วมันเกิดเป็นเขี้ยวไหม นี่ จะให้ดูว่า มันจะเกิดเป็นเขี้ยว นะเหมือนแดกคูล่านะเห็นไหมเขี้ยวแบบเนี้ย นี่ ซึ่ง ไอ้เขี้ยวแบบนี้แหละมันคือตัวบอกความเป็นพระแท้เลยอะนะครับ เห็นไหม นี่คือ พระหลักล้านอ่ะ บอยท่าพระจันทร์ไปซื้อมา1.5 ล้าน แต่ผมไม่รู้ว่าเขาซื้อจริงหรือเปล่าราคานั้นนะครับเขาทำคลิปลง YouTube อ่ะเขาซื้อมา1.5 ล้าน ความเป็นพระแท้ มันเนี่ยหยิบขึ้นมาส่องมาดูทีไรนี่มันก็มีความสุขเลยแล้วเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วได้ข่าวว่ามีเซียนพระที่พันทิพย์อ่ะ นะ ทำ ปกจ้อยทองคำใช่ไหม หายตกลงไปในบันไดเลื่อนน่ะ ตกลงไปในบันไดเลื่อนน่ะเท่าที่รู้มาก็คือว่าปกจ้อยทองคำนี่หายไปจากวงการองค์หนึ่งละ นะ